หว่าง 2-3 มื้อที่แล้วยังร้อนอยู่เลยค่ะ มามื้อนี้หนาวค่ะพี่น้อง หนาวค่ะ ฝนก็ตกค่ะ ฝนตกแล้วอากาศมันเลยหนาว หนาวเหมือนหน้าหนาวเลย อากาศหนาวค่ะมื้อนี้ ทางบ้านพี่น้องหนาวบ่ หนาวคือร้อยเอ็ดบ่ค่ะ อยู่ร้อยเอ็ดหนาวค่ะ อยู่ร้อยเอ็ดหนาวมากเลย ฝนก็ตกรินนะคะ ครึ้มหมดมื้อเลย ฝนตกรินฟ้าครึ้มทั้งวันเลย หว่าง 2-3 มื้อที่แล้ว <laughs> อากาศยังร้อนเลย ร้อนตับแตกเลยมา ผ่านมาแป๊บเดียวหนาว ฝนก็ตกด้วย ฝนตก อากาศก็หนาว ทางอื่นฝนตกบ่ค่ะ ฝนตกคือจั่งอยู่ร้อยเอ็ดบ่ ทางอื่นน่ะ มาเฮ็ดงานเหมือนเดิม ทำงานเหมือนเดิมค่ะ ฝนจะตกหรืออากาศร้อนเราก็ทำงานเหมือนเดิม อากาศหนาวมากค่ะ หนาวคักค่ะ มื้อเนี่ย เมื่อวานก็หนาวคือกัน ทั้งลมทั้งเย็น ทั้งฝนก็รินค่ะ อยู่ทางอื่นฝนตกคือกัน อยู่ทางอยู่ร้อยเอ็ดบ่ค่ะ รถแล่นไกล อากาศเย็น อากาศเย็นมาก ทำงานเหมือนเดิม จะร้อนจะหนาวเราก็ทำงานเหมือนเดิม อากาศจะร้อนอากาศจะหนาวเราก็ทำงานเหมือนเดิม บ้านผู้ใดฝนตกคือทางนี้แน่นอ